สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Family Day
Family Day
วันนี้ป๋าก็จะมาทำอะไร เพื่อนๆคงสงสัย
เรือสเก็ต
ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้
อ่าคงสงสัย ใช่คงสงสัยว่ากำลังป๋ากำลังทำอะไรครับ อันนี้ป๋าก็ได้ทำการ ทำรูปร่างนะครับ ทรงของ surf skate ที่จะทำออกมาว่าแผ่นเป็นแผ่นของ surf skate ที่ออกมาเป็นรูปร่างไหน
นะครับนะครับ
ป๋าก็จะทำการ
เดี๋ยวเราไปทำถุงกันนะ
แล้ว แล้วเขียนตาม ตามไม้เนี่ยเป็นรูปที่เราจะตัดออกมา ทำประมาณ ยี่สิบหก เซนนะครับ ส่วนความยาวนะครับ ก็จะทำประมาณ แปดสิบห้า เซน อ่า แปดสิบห้า เซน
นะครับ เนี่ย
ความยาวแปดสิบห้าเซน
มอง ถ้าไม่มองด้านนู้นอ่ะ ด้านเนี้ยเหมือนสเก็ตบอร์ด แต่ถ้าไม่มองด้านเนี้ย ด้านนู้นอ่ะเหมือนเซิร์ฟสเก็ต
อันนี้ป๋าก็ทำการ layout ลงไปก่อนนะครับ ว่าจะตัดไม้ให้ลงเป็นประมาณตามนี้ layout ก็คือตรงนี้ด้านหลัง ด้านท้ายก็จะเป็นส่วนโค้ง ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นส่วน ส่วนแหลม เป็นมุมแหลมอยู่ด้านหน้า ส่วนตรงกลางตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องมาทำให้ให้ให้มันโค้งๆอีกทีหนึ่ง
นะครับ
อันนี้เราจะตัดตรงไปก่อน
เพราะว่า เราจะตัดตรงแล้วค่อยทำโค้ง
ตัดตรงแล้วเราค่อยใช่แล้วเราค่อยมาเอา
แบบนี้แบบนี้ตัดโค้งแบบนี้
เอา เอากระดาษทราย ขัด
ขูขัด
ขัดให้โค้ง อุปกรณ์ที่จะใช้นะครับ ก็จะมี
เลื่อย
จิ๊กซอว์อันหนึ่งตัวหนึ่งแล้วก็ อ่าหินเจียลูกหมู
อันนี้จะบอกว่ามันเป็นการที่เราลองดี
ดีไอ
ไอ วาย เอง มันมันอาจจะแบบไม่ได้เป๊ะตามช่างฝีมือเขาทำอะไรอย่างนี้ ใช่ไหมป๋า
เป๊ะดิเป๊ะเลยแหละ
เป๊ะเลยเหรอ
อืม
เอ๊ะเราอยากลองทำเองไง ไม่อยากเหมือนใครไง
แล้วมันก็เดะด้วย
อ่ะอันนี้นะครับป๋าก็ ตัดไม้นะครับ ให้เป็นบอร์ดและตามรูปทรงที่ได้เอาไว้ก็จะเป็นประมาณนี้
อันนี้หลังจากที่เรา
อันนี้คือว่าจากหลังจากที่เราตัดจากเลื่อยจิ๊กซอว์มาแล้วอ่ะมันก็จะได้ทรงประมาณนี้ แล้วเราก็มา มาขัด
ขัด
ลบคมพวก ขอบขอบเนี่ย ลบให้คมแล้วก็เราก็ต้องตอนเราขัดอ่ะเราต้องดูให้ ให้ชิ้นงานสองฝั่งอ่ะมันมันใกล้เคียงกัน
เข้ากัน
ให้มันใช่ให้มันเหมือน mirror อีกฝั่งหนึ่งมาแล้วแบ่งครึ่งแล้วก็ขัดพยายามขัดให้สองฝั่งอ่ะมันเหมือนกัน แล้วเราก็จะมาขัดเก็บผิว
เก็บรายละเอียด
เก็บรายละเอียดที่มันเป็นขนขนอ่ะไม้จะเป็นแบบเศษๆเดี๋ยวเราจะมาขัด เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง แล้วพอเราเก็บรายละเอียดเสร็จแล้วก็ก็ ก็จะเสร็จสิ้นการทำบอร์ดแล้วที่เหลือก็คือคือทำสีทำลายแค่นี้ เดี๋ยวขัดก่อนมันยังไม่ผิวมันยังไม่นี่อยู่เห็นไหม
โอเค โอเค
ผิวมันยังไม่เรียบเดี๋ยวจะขัดตรงนี้ให้มันผิวไม่เรียบ
เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนเรา
ทำ
ระบายสีดีกว่า
ระบายสีอ่า
เดี๋ยวให้บังมาทำ
เดี๋ยวบอร์ดบอร์ดเสร็จ เดี๋ยวบอร์ดเสร็จเดี๋ยว ค่อยไประบายสีอีกทีนึง
อืม
นะครับจากที่เราขัดด้วยเครื่องเครื่องมาระยะหนึ่งแล้วนะครับขัดให้แบบ ให้มันขัดหยาบไปก่อนนะเอาเครื่องขัดให้มันให้มันเรียบไปก่อนทีหนึ่งแล้วเราค่อยมาเอากระดาษทรายขัดมืออีกรอบหนึ่งขัดมือก็ขัดละเอียดขัดตามพวกขอบครับขอบไม้เงี้ยให้มันโคให้มันมนให้มันไม่คมไม่บาดมือแล้วเราก็ลูบๆขัดมือไปอีกสักพักหนึ่งให้มัน ให้มันสวยงามอ่ะแล้วเราก็ เราก็เราก็ไปทำสีแล้วผิวมันก็จะจะเรียบเนียนกว่านี้ นี่ก็จะไปขัดเก็บขอบเก็บอะไรรอบๆงานไปก่อน ใช้กระดาษทรายขัด จากที่ขัดมาสักพักหนึ่งนะป๋าก็ว่าแค่นี้น่าจะพอแล้วนะมันก็จะเรียบเรียบอยู่
อืม
ที่เหลือก็จะเป็นทำลายต่อว่าจะให้ลายเป็นยังไงนี่ก็ขัดผิวมันก็จะเป็นประมาณนี้
ดีไซน์มันอยู่ที่ว่าเราดีไซน์เอง
นี่ก็เป็นดีไซน์ที่เรา ว่าเราเขียนที่เรา layout ไว้ที่ไม้ที่แรกอะว่าเราเขียนเป็นประมาณนี้ เราก็ตัดเราก็มาขัด เดี๋ยวเราไปทำลายกันต่อว่าลายจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย
ตอนอะไรครับลูกอันนี้อยู่ในขั้นตอนอะไรครับ
ทำสี
ขั้นตอนทำลายใช่ไหม
ทำลาย
เออขั้นตอนทำลายสเก็ตบอร์ดเอ้ยเขาเรียกอะไรนะ surfboard ใช่ไหม
ทำลายทำไมล่ะ
นี่ไงก็อยู่ในขั้นตอนการ paint ไง นี่ Family Day แล้วเป็นอันนี้แผ่นนี้เป็นลายอะไรครับลูก
แล้วตอน ลาย Familyday
น่ะลาย Family Day ใช่ไหม
ได้ดอกไม้
โอเค ลายดอกไม้แล้วใครเป็นคนทำ มาวาดมาวาดแล้วหนูก็เป็นคนทำ ป๋าตัดบอร์ดล้อเป็นคนระบายสีมาเป็นคนวาด โอเคปะ อ่าบอกเพื่อนๆนี้เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เสร็จกันเลยนะครับ
ครับไปดูตอนที่เสร็จกันเลย
นี้เรากำลังช่วยกันเพ้นท์
ทำลายครับมันอยู่ในช่วงของขั้นตอนการทำ
ทำลายเหรอ เรื่องทำลายเอาค้อนมา
ทำ ทำลายที่บอร์ดว่าจะเอาบอร์ดเป็นลายไหน
มุกกะโหลกกะลา
นี่เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกรอบหนึ่งว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
อันนี้คือช่วงทำลายเหรอ
อืม นี่พอเราระบายสีเสร็จเราก็เอามาเคลือบเงาอีกทีหนึ่ง
เคลือบ พ่นเคลือบเคลือบให้สีมัน เกาะแน่น
อันนี้เป็นแผ่นที่สองเนาะ
นี่เป็นแผ่นที่สอง
นี่ อี พี แรกเรามาดูทำบอร์ดเองกันก่อน
ทำบอร์ด เดี๋ยวเราต่อไปเราจะไปซื้อ truck มา เอา truck มาใส่ เราจะมาทำให้คลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง
อี พี สองนั้นรอ อี พี สองดูแผ่นที่เสร็จแล้วดีกว่าป๋า
อ่า อ่านี่
เอาแผ่นที่เคลือบเสร็จแล้วมาให้เพื่อนๆดู แต่มันก็ยังไม่ได้เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันยังไม่ได้ติดกระดาษทรายด้านหน้า เดี๋ยวเราค่อยไปติดในคลิปนู้นเลยดีกว่า พร้อมๆกับทัก
ใส่ truck เลย
เออพร้อมๆกับใส่ทัก
เดี๋ยวเราไปทำอีกทีนึงก็คือว่า
ใส่ทักใส่ล้อ
ใส่ truck ใส่ล้อเสร็จสมบูรณ์เลย พอเสร็จแล้วก็จะเป็นพ่นแล้วเสร็จแล้ว อันนี้เป็นบอร์ดแรกตัวที่เราทำบอร์ดแรกจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ อันนี้คือพ่นเคลือบแล้ว
ลายมันก็จะไม่เหมือนใครนะ
นี่บอร์ดแรก แล้วเราก็คลิปต่อไปเราก็จะไปเจาะ เจาะรูใส่ truck ใส่ล้อ พร้อมกับอ่าติดกระดาษทรายอีกแผ่นหนึ่ง
ติดกระดาษทรายกันลื่นโอเค
ได้ อ่าจบละอ่ะส่วนใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อเลย อี พี ต่อไปเราจะไปใส่ truck แล้วก็ล้อแล้วก็กระดาษทรายพร้อมเล่นนะครับ